ไอ้เรื่องที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันเรื่องจริงป่ะครับคุณหม่ำ
เอาจะถามคุณเท่งนะครับ
ไม่ใช่ฮะไอ้ที่เงินทุกบาททุกตังค์ คุณหม่ำครับเงินทุกบาททุกตังค์เมื่อกี้เนี่ย ถามคุณเท่งแต่คุณเท่งไม่ตอบฮะ
มันอยู่กับมัน
ไม่ผมอยากให้คุณหม่ำตอบหน่อยครับ
อยู่กับมันนะครับ
ไม่ใช่ครับคุณเท่งคุณหม่ำ คุณหม่ำต้องตอบนะครับนะมัน
คุณหม่ำเลยตอบไปสัก2 ดอกติดๆครับ
ไม่ผมอยากรู้เลยครับว่า คุณหม่ำครับ คุณเท่งคุณเท่ง
ถ้าทางคุณโหน่งอยากรู้จริงๆอ้าววิ่งตื้อไปแล้วครับไปไหนครับเนี่ย
จะมาสัมภาษณ์ตอนนี้ไอ้บ้านี่เงินทั้งหมดเอาไปให้ใครเนี่ย
โอ้ยเอาไปทำบุญ
นี่ทำบุญจริงวะเนี่ย ไม่มีส่วนรู้เห็นนะ
ตอนนี้คุณโหน่งมาเพื่อนอยู่กลางสนามนะฮะถามว่าเขาเตะไหมเขาไม่ได้เตะหรอกครับเขาไปถ่ายรายการของเขานะครับ ตอนนี้เรื่องอยู่เป็น
อ้าวลงไปสัมภาษณ์อยู่แบบครับชักคันไม้คันมือลงไปเล่นกับเขาด้วยแล้วยิงเข้าประตูตัวเองทำไมคุณโหน่งปะโท ท่านนายกไม่พอใจครับ
อะไรอ่ะ
แล้วเล่นอะไรเนี่ย
ต่อไหมอ่ะ
เล่นอะไรเนี่ย
เรียกพวกมาเลย คุณโหน่งเห็นท่าไม่ดีไปดีกว่า
นายกเลยนายกเลย
แล้วการแข่งขันก็ดำเนินต่อไปครับตอนนี้ไม่มีการรบกวนจากคุณโหน่งแล้วครับ มาดูลีลาการเล่นบอลของคุณเท่งครับดูครับจังหวะโดดขึ้นไปโหม่งเช็ดลูกนี้ นักฟุตบอลอาชีพยังต้องหันมามองครับและดูลูกนี้ครับจี้ตามไปติดๆครับโอ้โห speed แกเร็วจริงๆครับตอนนี้แกจี้ติดไปโอ้โหลูกบอลหนีไปแล้วครับแล้วคุณเท่งไปไหนครับคุณเท่งลงไปหาคนดูแล้วครับแหมทุ่มเทจริงครับต้องขอชมเลยทีเดียว และผลการแข่งขันในวันนั้นก็เสมอกันไป 0-0 ครับ โอ้ย แต่หลังการแข่งขันครับมาดูสภาพคุณเท่งกันครับ เมื่อยไปทั้งตัวครับแม่
เท่ง
โอ้กำลังจะหาตัวตรงนี้เลย เอาลูกด้วยดิ
จะบ้าไม่ใช่หมอนวดเอ้ยพี่ ถามเลยดิ เนี่ยเหนื่อยป่ะเตะบอล
หาโอกาสไม่ได้
ในที่สุดคุณโหน่งกับคุณเท่งก็ได้มาเจอกันอย่างเป็นทางการสักทีดูการคุยกันสิครับสนิทสนมน่าดูเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าภารกิจผจญภัยในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร
เนี่ยเหนื่อยป่ะเตะบอล
หาโอกาสไม่ได้
เตะบอลเหนื่อยป่ะ
โอ้เหนื่อยดิ
ไม่คุยกับผมเลยอ่ะ
โอ้จะมาคุยกันตอนนี้แล้วเหนื่อย
เอาหนามบอลก็ไม่คุยกับผม คุยกับผมนี่
เวทีเสร็จเนี่ยจะขึ้นเล่นแล้ว
ไม่รู้เราไว้ทุกเวทีนี่ใครจัดงานเนี่ยงานเนี้ย
นี่เลย มีจัดเลย
อ๋อจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อ
ดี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  โอ้ยอย่าให้หลุดไปนะมึง อย่าให้หลุดไปนะมึงเจอกูแน่ โอ้ยนะ
อ๋อเป็นแม่งานใหญ่เลยเหรอ
ได้
อ้าวแล้วคุณสมศักดิ์ก็มาช่วยด้วย
มาช่วยเขาว่างจากคณะลิเกเขา
ไม่ใช่คุณสมศักดิ์ภักดี
อ๋อ
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
โอ้ยมาช่วย
อ๋อท่านมาช่วยด้วย นี่พี่เป็นแม่งานใหญ่ฮะ
เป็นไม่งาน
ก็จัดงานแล้วก็หาเงินเข้าวัด ส่วนหนึ่งก็ซื้อระฆัง มีสนามมวยด้วยเหรอ โอ้โห นี่กินเหล้า เตะบอลนั่งกินเหล้าเนี่ยฮะไม่ใช่
ไปหลังเวที
มีอะไรกินไหมเนี่ยหลังเวทีเนี่ย
มีเยอะแยะเยอะแยะเลย
อยากจะรู้ว่าสุโขทัยอะไรดัง
โหไทยเหรอ
เนี่ยวันโลกเนี่ยอะไรดัง
ก็ทำตัวไม่ดีก็ปืนดังอ่ะ
นักเลงเฮ้ย
จะรีบไปเหมือนบ้าบอแล้วหนาจะรีบไปหลังเวที
ไอ้นี่ตลกไม่เลย เอาจะดูมัน เดี๋ยวจะดูมัน
มันเอากางเกงมันมาสองตัววะไอ้คนสั่งงานก็ แล้วเสื้อแม่งมาเสื้อนี้ใส่ไม่ได้คือไม่ได้เกียรติ
เฮ้ย อันนี้มันเสื้อ โอ้รุ่นใหม่เลยสวยดีว่ะ
เฮ้ย
นะ ตัวหลังใส่เล่นจริงร้อยนะ
เฮ้ยเท่เลยเนี่ยเรา
ใส่เล่นจริงร้อย ลิเกลองลิเกใส่แล้วลิเก จำได้ ลองนี้ลองนี้ เดี๋ยวไปรอหลังเวที
วางโปรแกรมงานเอาไว้คือ ตอนบ่ายจะมีฟุตบอล พอตกกลางคืนก็จะเป็นไฮไลท์ของ การสนุกบนเวที entertain บนเวทีทุกอย่างก็ที่วางมามันเป็นอย่างนี้ครับสองขั้นตอนคือตอนบ่ายเตะบอลกลางคืนคอนเสิร์ต
เฮ้ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
หนึ่งครับ
หนึ่งทำอะไรเนี่ยตอนนี้
หมูทอดกระเทียมครับผม
หมูทอดกระเทียม
ครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องฉะนั้นแล้วก็ศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างอยู่หลังเวทีที่มาร่วมงานนี้ฉะนั้นแล้วเรื่องอาหารการกินต้องเป็นใหญ่ทีมผู้ช่วยผมคือหลังเวทีก็จะมีพ่อครัวแม่ครัวซึ่งก็เป็นญาติโกโหติกาหมดเลยใครต้องการอะไรซึ่งเราคอย support ตลอดเวลาว่า เขามาช่วยเราฟรีฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรให้เขาคือเขาต้องอิ่มท้องแล้วเขาก็ entertain บนเวทีให้เราอย่างแบบ คนดูคาดหวังเอาไว้
เด็กมันไม่รู้ไปว่าเด็กมัน มันเสียใจเห็นไหม ที่พูดมามันก็มีเหตุผล
สายป่านสวัสดีครับ
แม่นั่นแม่หนู
สายป่านอยู่นี่อ้าวทำไมซีหลอกกันมาปะเนี่ย
ไอ้แม่หนู
คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่
แม่แล้วเอารถมากันเนี่ย
น้องมาไงน้องมาไง
มารถตู้ค่ะ
อ๋อกี่คนลูก
มารถตู้ มากันหลายคนค่ะเมื่อเช้ามีพี่พานพี่ส้มคุณแม่น้องสาวแล้วก็ปาด
อ๋อมากัน3 คนคุณแม่ก็มาด้วย
ใช่
แล้วงานนี้ได้ตังค์หรือเปล่า
ไม่ได้ตังค่ะ
แล้วทำไมโดนเขาหลอกมาไง
ไม่ได้หลอกมาค่ะอยากทำบุญค่ะ
นะ เอาไปร่ำไปรวยนะ
ขอบคุณค่ะ
มีงานเยอะๆ
เดี๋ยวช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ ดูตีพร้อมเลยลุงพันธ์ชิงร้อยครับ
สวัสดีครับ ทุกคนแล้วก็อาทิตย์เวลาบ่าย 2ไปร่วมกันปั่นแผ่นดินที่ทะเลหลวงนะครับสวัสดีครับ ครับผมขอบพระคุณท่านมากเลยครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวท่านได้มามอบนะครับขอเชิญนะฮะตัวแทนนะคุณเท่งเถิดเทิงและคุณส้มเท่งสามชาติครับเสียงปรบมือนะครับคุณเท่งก่อนนะฮะคุณเท่งก่อนนะฮะ เงิน200,000 200,000 บาทครับ เสียงปรบมือได้สิครับกับชาวสุโขทัยครับ นี่คือการทำดีต่อพี่น้องนะ
ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สุโขทัยว่าเป็นท่านผู้ว่าท่านนายกเทศบาลเมืองสุโขทัยท่านปลัดและที่ลืมไม่ได้คือท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับผม ก็มาช่วยงานนี้แบบ เห็นบุญกันเลยอ่ะขอบคุณศิลปินดาราทุกๆคนนะที่ไปถ้าจะเอ่ยชื่อได้เยอะเยอะมากๆเลย
เนี่ยต่อเนี่ย ต่อพี่ส้มใคร
พวกเราขึ้นแล้ว
แก๊งสามช่า มีเท่งไหม
ยืนหัวโหน่ไม่มีได้ไง
เอ๋หยอกน้องหยอก
อันนี้คนที่ไหนอะ
เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยเปล่า
ทำไม
เหนื่อยไหมเนี่ยเป็นห่วงเนี่ยเหนื่อยเนี่ย
ทำไมเกาหลีไม่มี
เป็นห่วง บ้าบอแล้วก็จูบเลย ทีหลังไม่เอานะจัดงานทีหลังบอกนะ
อย่าไปตามเกาหลี
คือจะ
ยัง มันหาแต่ ทำ